นี่คือเมนูพีเลอแม่เนี่ย
ซุปหน่อไม้
ฮะ ซุปหน่อไม้
กันละซุปหน่อไม้อีก
โอ้ มีแม่นอัน
กันซุปน้อยนะ
มีแม่นอุหน่อไม้แม่นบ่
อุอยู่ อุแล้วก็มาซุปนี่นะ อุซื้อน้ำบ่ยาแล้ว
เออ อยู่ในหม้อนี่นะฮะ เอิ้นอุติ
อุหน่อไม้ อันนี้นะ
แต่ว่า
อันนี้กันได้ซุปนี่
แล้วเฮาซุปนี่นะ ก็คือเอาจากที่เฮาอุไว้เว้นนะ
แม่น เต็งคิดว่าแนวเลอ คือว่าอุหน่อไม้กับอุอันลูต่อ
แม่น กันเฮาเจอแนวนั้น ก็ว่าแม่นอันอุหน่อไม้คือเอ็ดคล้ายๆ กับอุอันลูต่อ
โอ้ ลูต่อน่ะ มันตำข้าวเบอไว้อย่างดี เผ็ดเด้อลูก อย่ามาเคอเด้อ
ครับ
แบบนี้นะ เผ็ด เผ็ด เผ็ดหยาน่ะ เสิร์ฟมาพริกโคตั้งมาหลาย ผงโน่แน่จักหน้อย
ผงโน่นี่บ่จักหน้อยก็ได้ดอก เสิร์ฟหลายๆ ก็ได้ แซ่บ
เสิร์ฟหลายกัดหลาย
<laughs> เอ้า แม่นตั๊วเนาะ
บีบมะนาว มะนาว แล้วก็ตำ น้ำปลา
กันจะว่าแซ่บ แซ่บอยู่เด้เมนูนี้นะ
เออ ผู้มักก็แซ่บแนว อีปู่นะ กินจนว่าถ้วยเริ่มแม่มื้อเช้านี่นะ
แซ่บเด้
กันก็เลยว่า เบิ่งกันซุปเพื่อใหม่ เพราะว่าเรามัก คุณปู่มัก
แต่ว่าเมนูนี้น่ะ เฮาเสิร์ฟเป็นหมูสับ หรือว่าเสิร์ฟเป็นพีเลอ มีได้เลยติแม่
อัน คันเป็นอันหน่อไม้น่ะนี่นะ คันเฮาเหมาะนะแม่นอยู่ เสิร์ฟได้ แต่ว่าคันเฮาเอ็ดประเภทที่เฮามาซุปมานำหมู่นี้น่ะ เขาละมีเสิร์ฟ ผู้เฒ่าต่างเก่านะ เขามีเคยซุปหน่อไม้เสิร์ฟหมูเสนอน่ะ
ก็กันละถามนะ คล้ายๆ กับเอ็ดยำซะนี่น่ะแหม ยำเขายังเสิร์ฟหมูสับได้ซะนี่ กันก็เลยถามซะนี่ ครับ
เออ ก็แล้วแต่เต็งละพลิกแพลงเอ็ดเด้อบัดนี้นั่น
กันละได้ลองเอ็ดเบิ่งอยู่
เบอร์ใหญ่เหรอ
เบอร์ใหญ่นะ
แต่เฮาเอ็ดหมกหน่อไม้เฮายังเสิร์ฟหมูได้เนาะ
แต่ว่าหมกหน่อไม้นะเขาเสิร์ฟอยู่แล้วได้
ครับ
คือมื้ออื่นนี่นะ เว้าพื้นว่าคันหน่อไม้มันหลายนะ เว้าพื้นว่ากันนะ หมกเสิร์ฟดักแด้แซ่บ
โอ้ เยอะเด้
หมกหน่อไม้เสิร์ฟดักแด้นะ ผู้ลาวแม่กันพาอีก แซ่บได้หมกหน่อไม้เสิร์ฟดักแด้
ครับ
เฮาโค่สุกๆ แล้วเฮาก็เอามาขะล่นเสิร์ฟแนวนี้ เฮาก็เอาะเสิร์ฟหมก หมกน้อยๆ เอาเจาะไอ้แจ๊ะดักแด้จัก 10 โต 20 โตแนวนี้หมกหนึ่งน่ะ
ครับ
แล้วก็เสิร์ฟหน่อไม้เมิดไปนะแม่ พอดีเป็นเนื้อ
มันละหอมดักแด้ออกมาติ
แซ่บเลยล่ะ กันเคยเอ็ดอยู่ต่างเก่านะ แต่ว่ามาอยู่นำผู้ไทยนะ เขาว่าเหมาะหน่อไม้เสิร์ฟเนื้อหมูอยู่
เป็นอะไร
แซ่บ แซ่บกว่า
โอ้
ตังเงิน
กันนะน้ำลายแตะแล้วเดี๋ยวนี้นะ
แซ่บอะไรเออ
เมนูนี้นะวัยรุ่นคือกันก็ยังมักเนาะ
แซ่บแซ่บเฮ้ย
ก็ย้อนละผู้เฒ่านะกันว่า
เอามาอีกเบอร์หนึ่ง มาอีกเบอร์หนึ่ง จานนะ รู้ละ
มันสดๆ นำเนาะ อันนี้นะหน่อไม้ซางไพรนะเผามื้อวานนี้เนาะ
<coughs> แม่น มันแซ่บ เพราะว่าเฮาเอ็ดทันไม่ได้เฮินค้างคืน
ครับ การว่ามันเส้นมันอ่อนมันนุ่มแหม
มันนุ่มดี
คันสมมุติว่าเป็นหน่อไม้บงนะ มันละอ่อนนุ่มคือจั่งหน่อไม้ซางไพรอยู่บ่แม่
หน่อไม้งามที่สุดยังละมาอ่อนแบบนี้
สวัสดีครับพี่สมบัติ เสียงล้ำครับ เป็นตาแซ่บจ้า
นะครับ ผมขอพี่มาหนึ่งได้ไหม
กินได้ลูก แต่ว่ามันจะเผ็ดนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เธอกินไข่พะโล้ดีกว่า ย่าซื้อไข่พะโล้มาแล้ว เออ
ผมขอชิมนิดนึง
จะชิมใช่ไหมครับ อ่ะ ชิมดู ชิมดู อ่ะ ดูรูปร่างหน้าตา
ครับ
น่ากินมากเลย
เดี๋ยว เด้อพี่น้อง <laughs> กันมัก อันนี้นะ มันเส้นมันอ่อนมันนุ่มดีกันละมัก
แต่ว่าอันนี้นะ กันละเอาไปกิน ครับ ซื้อได้บัดนี้ กันมีซุปได้ตัวนี้นะ แต่ว่าตัวซุปนะ กันได้ผักคำปูมาเรียบร้อยกันละครับ
ครับ
กับซุปหน่อไม้
เอาบัดนี้นะ จัดผ้าบ่แม่บัดนี้นะ
อันนี้นะ กันเอาไปกินถ้าซื้อนี่
ครับ
สูตรน้ำฮ้อนๆ นี่ กันเยอะกินอู้หน่อไม้ซื่อๆ นี่
<laughs> โอเค เอาลาพี่น้องแน่แม่
โอ้ พี่น้องกินข้าวนำเดียวเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เอามาเบิ่ง หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ